สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเพื่อนๆไปไหนกันบ้างคะสำหรับน้ององศาไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ที่จริงน้ององศาก็อยากจะไปเล่นน้ำทะเลนะคะ แต่น้องไม่ค่อยสบายค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ แต่ก็ไหนๆแล้วนะคะ ช่วงวันหยุดทั้งทีค่ะ เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ถึงจะไม่ได้ไปรับลมทะเลค่ะ เราก็พาน้ององศาไปรับลมแม่น้ำกันที่บางปะกงนะคะ เราใช้เวลาเดินทางกันแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือตลาดชุมชนริมน้ำท่าสะอ้านค่ะ
ตาม
จอดรถกันไว้ที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาค่ะ พบกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นั่งสบายๆริมน้ำแบบนี้เลยค่ะ เป็นโค้งน้ำบางปะกงนะคะ ที่นั่งมีให้เลือกทั้งแบบปูเสื่อและแบบโต๊ะนั่งค่ะ ตลาดชุมชนที่นี่นะคะ นอกจากจะบรรยากาศดีมีที่นั่งริมน้ำแบบนี้แล้วนะคะ เขายังมีดนตรีสดให้ฟังด้วยค่ะ ส่วนอาหารไม่ต้องพูดถึงค่ะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สิบ บาทก็ได้รับบรรยากาศชิลๆแบบนี้แล้วค่ะ ดีมากเลยค่ะทุกคน ดูสิคะ ได้ที่นั่งกันแล้วเราก็เดินชมตลาดกันต่อเลยนะคะ ที่นี่เขาจะเป็นตลาดแนวสตรีทฟู้ดค่ะ เราจะเลือกซื้ออาหารตามร้านที่เราถูกใจนะคะ อาหารก็มีกันให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ หอยทอดผัดไทยยำต่างๆค่ะ หรือหมูกระทะก็มีนะคะ ร้านยำอาหารทะเลก็มีให้เลือกค่ะ ขนมหวานก็มีนะคะ ปลาเผานี่เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ราคานะคะก็เริ่มต้นตั้งแต่ สิบ บาทถึงราคาหลักร้อยค่ะ น้ององศาของเราก็ถูกใจที่ร้านนี้นะคะ ซื้อแล้วค่ะ
ตอนนี้กินอะไรอ่ะ
ตอนนี้น้ำแข็งใส
อ๋อ
ร้านนี้เขาก็ขายน้ำแข็งใสนะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ น้ององศาก็เลือกเป็นน้ำหวานกลิ่นส้มแบบนี้เลยนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ แม่ค้าก็ราดให้แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวานฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เราก็สั่งอาหารไปอีก สามสี่ อย่างนะคะ โดยแม่ค้าจะไปส่งให้เราที่โต๊ะค่ะ พร้อมทั้งชำระเงินที่โต๊ะด้วยค่ะ
กินกินเข้าไปเดี๋ยวนี้
นี่องศา
แล้วซอสอะไรข้าจะตั้งตั้งซอสเลย
อย่างนี้บรรยากาศดีไหมสาชอบนั่งอย่างนี้ไหม เย็นดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดดมันก็ร่ม
อร่อยเลย
หมดแล้วร้อน
<laughs> ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ค่ะ ตอนนี้ห้าโมงใกล้จะห้าโมงแล้วค่ะ แดดยังอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวแดดร่มๆแล้วให้ดูอีกทีค่ะ นี่องศาสั่งนักเก็ตมาแล้วนะคะ นี่ได้นี้มาด้วย มะนาวแป้นโลละเจ็ดสิบบาทค่ะ
แถมมีแถมยังมีสับปะรดแถมมาในซอสด้วย
หวาย
ดีดีสุด
นั่งบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ
ลมเย็นๆสบายเลยอ่ะ
อืม
พ่อเลยว่าพ่อเลยน่าจะลองชิมสักชิ้นนะ
นั่งรับลมชมบรรยากาศไปฟินๆเลยนะคะ ไม่นานค่ะ อาหารก็มาส่งครบแล้วนะคะ มีฮอทดอกย่างของน้ององศาค่ะ หอยแครงลวก หอยหวานลวกนะคะ มีม่อนดองด้วยค่ะ อาหารอร่อยทุกอย่างกับบรรยากาศดีๆแบบนี้เลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มาลองเที่ยวที่นี่นะคะ มาเดินเที่ยวตลาดและสั่งอาหารมานั่งทานค่ะ บรรยากาศสบายๆริมแม่น้ำบางปะกงแบบนี้นะคะ ลมพัดเย็นๆแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศมันดีมากจริงๆนะคะ ซึ่งเราก็ใช้เวลาเดินทางมาถึงที่นี่ไม่นานค่ะ จากบางนากิโลแปดมาถึงที่ตลาดนี้ใช้เวลาที่ สี่สิบ นาทีค่ะ และแม่โอก็มีสั่งคอหมูย่างมาเพิ่มค่ะ คอหมูย่างจานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ คอหมูย่างนุ่มอร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มก็แซ่บมากๆเลยค่ะ บอกแล้วเลยอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างค่ะ แต่ถ้าใครพาเด็กเล็กหรือลูกน้อยมานะคะ ก็ต้องดูแลด้วยความระมัดระวังเนาะ จาก เพราะว่าจากในคลิปก็จะเห็นนะคะ ว่าที่กั้นระหว่างที่นั่งกับแม่น้ำมันมีช่องว่างเยอะค่ะ ถ้าเป็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็จะตกลงไปง่ายๆนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองต้องระมัดระวังกันค่ะ พ่อเรก็ขอปิดท้ายกันด้วยหอยนางรมสดๆนะคะ เป็นหอยนางรมทรงเครื่องค่ะ จานละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนน้ององศาอิ่มแล้วก็ขอนอนเล่นชิลๆไปครับ สำหรับคลิปนี้แม่โอก็ขอแนะนำค่ะ ตลาดชุมชนริมน้ำท่าสะอ้านนะคะ ใครที่อยากมานั่งเล่นชมบรรยากาศชิลๆริมแม่น้ำแบบนี้นะคะ ก็มากันได้ค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ